ไม่ได้กระทำแต่ผัวเป็นผู้กระทำเอาศพไปซ่อนแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ นะครับเดี๋ยวนี้เตะหมาเนี่ยติดคุกสองปีนะจะบอกให้นะครับไอ้พวกทนายโง่ๆพวกเนี้ยนะครับนั่นไหม นะครับมันเอาเรื่องโบราณมาพูดทั้งนั้น นะครับอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ Amazing เออนะครับเห็นไหมเอาเรื่องโบราณมาพูดทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวนี้ลองไปเตะหมาเดี๋ยวดิแม่งเอาแมวไปปล่อยดิไปปล่อยนะแล้วก็เอาหมาไปปล่อยนะนะครับต่อหน้ากล้องแล้วคุณก็กลับมานะ นะครับติดคุกนะจะบอกให้จะบอกให้มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะแล้วเห็นคนน่ะนะครับรู้ว่านะครับผัวนะครับเอาศพไปซ่อนหรืออะไรไปซ่อนเนี่ยติดคุกหกเดือนเหรอ นะครับเออนี่แหละลุงมงคลบอกว่านะครับมันทนายโบราณเอากฎหมายโบราณน่ะเมื่อปีสองสี่เจ็ดห้ามาคุยอ่ะพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับพวกนี้เขาจะจำเอาปีพศสองพันเจ็ดสิบห้ามาคุยอ่ะ นะครับเดี๋ยวนี้มันยุคไหนแล้วนะครับเห็นไหม ฟังลุงมงคลแล้วจะฉลาดนะครับนะอย่าไปฟังไอ้พวกโง่พวกนี้ นะครับเออมันเป็นทนายมันคุยติดปากมามันไม่รู้เรื่องหรอกมันคุยแต่จะแก้นะครับไขให้กับลูกความในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น นะครับเหมือนเราเดินไปเนี่ยนะครับเออเห็นคนเขาต่อยกันนะครับเห็นคนเขาทุบตีกันเราไม่เข้าไปแยกไม่เข้าไปห้ามนะ นะครับติดคุกเหมือนกันนะจะบอกให้ นะครับเออ เห็นไหมล่ะอันนี้รู้ทั้งรู้นะครับว่ามากับมีคนเขานะครับเออคนฆ่ากันตายแล้วเอาไปศพขึ้นมานะครับแค่ปิดบังอำพรางอ่ะปิดบังอำพรางเนี่ยติดคุกหกเดือนเหรอ นะครับมันมีที่ไหน นะครับนะไอ้นี้มันเขาเรียกว่าติดคุกเขาดอกสมคบร่วมคิดกันเลยนะ นะครับเห็นไหมทนายพวกนี้มันไม่รู้เรื่องนะครับเลอะเทอะนะครับทนายเดี๋ยวนี้นะ นะครับออกมาพิจารณาคดีแต่ละคดีเนี่ยแต่มันถูกใจกับคนที่จะมีคดีความชอบ นะครับนะพูดแบบนี้นะปลอบใจกับคนที่เขามีคดีความชอบ นะครับงั้นคดีกูก็ติดคุกไม่นานนะดิมันต้องไปจ้างทนายคนนี้ทนายคนนี้เก่ง นะครับเนี่ยมึงลองจ้างมันไปดูสินะครับเออมันก็สมคบร่วมคิดรู้เห็นไหมนะมึงรู้มึงทำไมไม่บอกตำรวจล่ะนะครับถ้าไม่บอกตำรวจนะครับโน่นนะครับติดคุกนะครับยี่สิบปียี่สิบห้าปีโน่นรู้เห็นเป็นใจกันนะ นะครับยุคปัจจุบันเนี่ยนะ นะครับไปเชื่อทนายพวกนี้นะครับเออมึงติดคุกฟรีนะครับเห็นไหมเออเชื่อทนายเสียเงินยังไม่พอติดคุกฟรีด้วย นะครับเออ นะขนาดเตะหมาแม่งติดคุกสองปีนะครับเห็นไหมนะครับเดินผ่านไปอย่างเงี้ยนะครับเห็นคนเขาทะเลาะกันต่อยกันนี่นะ นะครับผู้หญิงต่อยผู้ชายเตะจนสลบอย่างเงี้ยเราไม่เข้าไปห้ามไม่เข้าไปช่วยเหลือติดคุก นะครับเออนะครับจะบอกให้นะแค่เห็นเขาเนี่ยนะติดคุกนะครับ เออ เออถ้ามึงไปเนี่ยก็เห็นเขามึงแกล้งเมาเลยนะเอาแล้วก็แกล้งเมาเออรู้จือนะไม่รู้ไม่เห็นอะไรสักอย่างนะเนี่ยก็เอาคุณก็เดินผ่านเมาไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะเออนะครับเมาไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยถึงไม่ติดคุกนะนะครับแต่ถ้าเดินผ่านผ่านแล้วหันไปมองเขาอย่างเงี้ยรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่นี่นะต่อยกันทะเลาะกันไม่ไปห้ามนี่นะ นะครับติดคุกนะครับเตะหมาก็ติดคุก สองปีนะครับเอาหมาไปปล่อยติดคุกสองปี นะครับจะบอกให้ นะครับเออนะครับถ้าไม่เคยกระทำแบบนี้มาก่อนก็รอลงอาญานะครับเห็นไหม อืมแล้วจะมาบอกว่าอีเถิกเห็นว่าผัวมันรู้ว่าผัวมันไปกระทำคนน่ะนะครับแล้วเอาศพไปซ่อนเร้นน่ะนะครับบอกว่าติดคุกหกเดือนเนี่ยนะหรือไม่ก็รอลงอาญาเนี่ยนะครับคำพูดมันน่ะนะครับมันทำให้นะครับเออนะครับคนไทยนี่โง่ไปอีกเยอะ นะครับเออคนไทยนี่มีความผิดเยอะนะถ้าไปฟังพวกนี้นะเผลอๆคุณมีความผิดนะ นะครับเออนะครับเวลาคุณนะครับเห็นอะไรเนี่ยนะครับเห็นข้อมูลอะไรใครไปทำอะไรแอบไปบอกเจ้าหน้าที่เลยงั้นคุณติดคุก นะครับเออถ้าคุณเห็นแบบนั้นนะไปบอกเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนคุณติดคุก นะครับนะถ้าเขารู้ว่าคุณรู้คุณเห็นเนี่ยนะวันหน้านี่นะติดคุกมันไม่ใช่ว่าหนึ่งปีหกเดือนเหมือนไอ้พวกทนายพวกนี้คุยนะอย่าไปเชื่อมัน นะครับไอ้พวกนี้ที่มันพูดหนึ่งปีหกเดือนเนี่ยมันอยากให้คนไปจ้างมันไง นะครับเออว่าให้ไปช่วยมันนะนะครับไปถามที่อื่นมาเขาบอกว่าติดคุกยี่สิบห้าปีนะครับแต่ไอ้ทนายคนนี้บอกว่าติดคุกหนึ่งปีหกเดือนหนึ่งปีหรือไม่ก็หกเดือนหรือไม่ก็นะครับรอลงอาญาอย่างนี้นะ นะครับมันหลอกไงพวกนี้นะอย่าไปเชื่อมันนะทนายพวกนี้อย่าไปเชื่ออย่าไปจ้างมัน นะครับถ้าจ้างคุณติดคุกยี่สิบห้าปีเหมือนเดิมเสียค่าจ้างด้วย นะครับคนแก่จะมีคนรักอยู่หรือนะครับพี่ยุพินเนี่ยครับว่า พี่กุ้งเรานะครับโอ้นะครับนะ